อยู่ในนี้ อยู่นี่วะ ว้าย <laughs> มันมีคนอยู่ในนี้ ใครวะกระดุกกระดุกใครวะเนี่ยห่างกระดุกกระดุกเนี่ย ใครวะใครวะ พี่จิ๋วเหรอ พี่จิ๋วนี่เอง เอ้ย โอ้ยตัดเล็บแล้วนะเนี่ย อย่าไปใกล้เอาหน้าไปใกล้เขาเดี๋ยวเขาตบเอาหนู น่ะมองอยู่เห็นไหมเนี่ย ตังอย่าน้องน้องอย่าเข้าไปลูกเดี๋ยวพี่เขาสวบเอานะพี่จิ๋วนะลูก พี่จิ๋วโหดนะ เออ ไอของเล่นเว้ย ของเล่นเว้ยอะไรวะ เออพี่จิ๋วเอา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  ไหนมีเงินเข้าดิ เงินเข้า โอ้ยนู่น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 โน่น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  โน่นโน่นโอ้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 โห เอ๊ะมีเงินเข้าดิมีเงินเข้าที่พี่ตังอยู่นี่เนี่ย พี่ตังอยู่นี่นี่ ไม่กล้าเข้าไง โอ้ ออกไวเว้ยออกไวเว้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยคลักคึกคักโอ้โหบ้าน บ้านหลังใหญ่แม่แม่ทำให้คึกคักมากเลยนี่ ลูกมันเข้าตรงนี้ เออ ไอ้ข้างไอ้ข้างยาว เออเข้าไป อ่า จะอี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  ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนน้อยไอ้พวกอ้วน โอ้ยนี่แม่จะให้พี่จิ๋ว หนู น้องพลอย น้องพลอยโอ้โหอันนั้นนั่นนั่นพี่จิ๋วพี่จิ๋วเอามือออกไว้พี่รวยอย่าเอามืออย่าตา อย่าเข้าไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จิ๋วเขาตบหน้า พี่รวยอย่าลูก พี่รวยพี่รวยออกมาก่อนค่ะพี่รวยออกมาก่อน โอ้เดี๋ยวพี่จิ๋วก็นั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวก็ตบหน้าตาแหกอะ เออ โอ้ย น้องพลอยเดี๋ยวพี่จิ๋วเขานั่นทำตาบอดเอา น้องพลอยอย่า พี่รวยโอ้ยแต่ละคนเนาะก็ให้พี่จิ๋วเขาเล่นมั้งเขาไม่ค่อยได้เล่นอะไรนี่ให้พี่จิ๋วเขาเล่นลูก เออให้พี่จิ๋วเขาเล่นนะคะอย่าเข้าไปลูก โอ้ย <laughs> เอ้ย <laughs> น้องพลอยน้องพลอยไม่เคยกลัวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพี่จิ๋วเขาตบหน้าแหกอย่าลูกเหยียบเพิงให้พี่จิ๋ว พี่รวยกระโดดพังเลย โอ้ยตายแล้วพี่รวยยา พี่รวยท้าทายนะเนี่ยท้าทายระบบนะเนี่ย พี่จิ๋วเขาจวบเอานะ พี่จิ๋วก็อยู่นี่นี่กัดแก้มตุยเลย นั่นนั่นเห็นไหมนุ่นนุ่นนุ่นเห็นไหมเนี่ยนุ่น นุ่น นุ่น ไอ้พี่จิ๋วตัวแสบ ตัวแสบ อืม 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 ไม้ตกแมว ไม้ตกแมวอยู่ในกล่องอืมโอ้ย โอ้ยพังพังตุ๊กตาพัง พังเยวตุ๊กตาพังเยว โอ้ยมีแต่คนจะเล่นเว้ย มีแต่คนจะเล่น คนนี้เล่นไหมเล่นไหม เล่นไหมเดี๋ยวไปค่ะอย่าเข้าไปในกล่องนะลูกเดี๋ยวพี่เขาตวบเอานะ โอ้โห อ้วนอ้วนโอ้โหโอ้โหไม่มีใครยอมใคร นี่เลย ของเล่น หางยังเหลือแค่สองเส้นเห็นไหมเนี่ยจะมดแล้วเนี่ยกุดมด เจอตัวแสบนะกุดมดเนี่ย กุดมด